ฮัลโหลค่ะ ก็วันนี้นะคะ
ทำไม
ก็มาอยู่ย่านเยาวราชด้วยกันนะคะ กับนิกกี้มิลลี่
ใช่ค่ะไชน่าทาวน์นะคะ ก็คือมิลลี่นิกกี้เจียชอบมาไชน่าทาวน์มากมาตระเวนหาของกินอยู่แล้ว
ใช่ ของกินใช่ ส่วนใหญ่ชอบกินก๋วยจั๊บ แต่ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า
มี แล้วก็มันมีขนมปังไอ้ที่จะใส่ไส้นมอะไรช็อกโกแลตอะไร
เอาเหรอ
ใช่ยังมีอยู่
เงี้ยอร่อยเออ
เออ
คิวยาวมาก
ใช่ยาวมาก
ใช่คิวยาวแต่ว่าวันนี้ก็ยังอย่างที่เห็นนะคะ มีตุ๊กตุ๊กอยู่ด้านหลังเรานะคะ วันนี้เราก็
จะไปซิ่งกัน
จะไปซิ่งกันนะคะ จะไปซิ่งตุ๊กตุ๊กแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปร้านอาหารอร่อยๆกันค่ะ เหมาะมากที่จะนั่งตุ๊กตุ๊กแถวเยาวราชเลยเนี่ย
จริง
อร่อยเหรอ อร่อยเลยเซอร์ไพรส์
เอาละ
อร่อย ไม่แคร์ชอบแบบนี้ทุกครั้งเลยนิกกี้ไม่เป็นแบบคนแบบนั้น ค่ะก็นี่ก็กำลังจะไปกันแล้วนะคะ จะไปกินร้านอาหารอะไรอะมันไปกินร้านอาหารแขกใช่ป่ะ
ใช่ อินเดีย มิลลี่เป็นคนแบบจะพูดว่าเซียนอาหารอินเดียก็ไม่ค่อยเช
อินเดีย เซียนเลย
<laughs> ไม่หรอกตัวชอบกินค่ะชอบกินแต่นิกกี้อะไม่ค่อยแต่ร้านนี้มิลลี่ก็ไม่เคยไปค่ะก็เจียมิลลี่เป็นคนต้องรับแต่ร้านด้วยก็เดี๋ยววันนี้ไปดูดีกว่า
นิกกี้ก็ต้องแล้วแต่ร้านคือนิกกี้เป็นคนที่ hygiene มากคือมันต้องสะอาดต้องแบบดูแบบประมาณนึงอะไรเนี้ยไม่ได้เป็นคนเรื่องมากแต่เป็นคนที่แบบเมื่อก่อนอาหารเป็นพิษทุกครั้งที่แบบไปกินข้างนอกเลยเนี้ยเลยแบบเข็ดมากไม่กล้ากินอะไรที่แบบมั่วซั่วอะไรเนี้ยก็เดี๋ยวไปดูกัน
เออ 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 ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้นั่งตุ๊กๆครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ไม่เลยจริงๆตอนเด็กๆนั่งบ่อยมากค่ะ
ไม่ เคยนั่งแบบบ่อยมากตอนเด็กเพราะอยากนั่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ย้ายมาจากฮ่องกงแล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นมีพี่เลี้ยงอยู่ที่มาดูแลค่ะแล้วเขาก็จะเหมือนแบบพาเรานั่งตุกๆตลอดแถวแถวบ้านตอนนั้นแถวเราอยู่แถวทองหล่อแล้วแถวทองหล่อมันจะมีตุกๆเยอะระหว่าง
ตอนนั้น เด็กๆมีรอบนึงอ่ะนิกกี้นั่งไปนั่งอยู่หน้าห้างอันนึงใช่ป่ะแล้วก็คือแบบตุกๆก็เป็นแบบเหมือนครอบครัวเขานั่งกันอยู่แล้วแบบเห็นมอเตอร์ไซค์อ่ะเอามือเข้าไปหยิบเลยอ่ะโหดมากแล้ว
เออข้างหน้าเลยอ่ะจำได้จำได้ ปึ๊บแบบอย่างงี้เลยอ่ะเออ
เขาก็ตกใจแต่เขามีเด็กๆนั่งอยู่ในรถด้วยเขาก็เลยแบบเหมือนเขาทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
คือแบบ ครอบครัวครบอะแต่โจรก็คือกล้ามาก
แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้นั่งตุกๆนานมากก็ดีนะแบบ <laughs> เหมือนย้อนแบบ
เออ
ในรอบกี่ปีในรอบกี่ปี
ย้อนย้อนว่าโอ้โหเป็นสิบอะคือตอนย้ายมาแรกๆอ่ะที่เมืองไทยประมาณ6-7 ขวบก็คือได้นั่งช่วงนั้นแหละก็เกือบ20
ใช่
ปีอ่ะ
เกือบ20 ปี
นานมากไม่ค่อยได้นั่งเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวนี้อากาศเมืองไทยมาร้อน
นานอยู่
PM ก็ไม่ดีนั่งก็แบบ
ใช่
ต้องใส่แมสอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ใช่
ก็ดีเหมือนกันเลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ร้อนนะนิดนึง
ถือว่าชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศเหมาะมากที่จะนั่งตุ๊กๆแถวเยาวราชเลยเนี่ย
ในรอบ
จริงจริงจริงเพราะบางคนแบบมาได้ดูแบบหลายๆอย่างเราแถวๆเนี้ยมันมีของกินเยอะแล้วก็มีอะไรให้แบบร้านเจ๋งๆเยอะด้วยบาร์ที่นี่ก็ดีนะจริงๆเราเยอะมาก
ไอ้นี่ชอบมาบาร์แถวนี้มากนิกกี้ไม่ค่อยมาแถวนี้ไกล
เออ ไม่แต่ว่าเราเลิกกินเหล้าแล้วจำไม่ได้เหรอ
เย้นี่เราก็จะถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะ
ใช่
ก็แอบตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากแต่ต้องใส่แมสก่อนนะเข้าเช็คก่อนว่าใครไม่ใส่บ้าง
ที่หน่อยเกินเหตุมาก
น้อยมากตรงไหน
อยู่ด้วยแล้วรำคาญนิดหน่อย
เอย
อันนี้เริ่มยัง
เออเพิ่งรู้นี่มันเหมือนเป็นตรอกซอยสำหรับการกินอาหารแขกเลยป่ะคะเนี่ย
ใช่มีร้านอาหารแขกเยอะมาก
เออไม่รู้เลยแบบอยู่ข้างไชน่าทาวน์เลยอะ
เออเออเออแปลกอ่ะเป็นคนชอบกินอาหารแขกแต่ไม่เคยแบบรู้ว่าต้องไปร้านอะไรก็
เออว่าไม่เคยรู้ว่าต้องมาแถวเนี้ย
วันนี้จะมาชิมแทนเพื่อนๆนะคะ
มาม่า restaurant
เออมาม่ารีสอร์ทไม่เคย
มาม่า restaurant แปลว่าเป็นแม่ทำเหรอคะอันนั้นไงมาม่า restaurant
แปลว่าเป็นแม่ทำเหรอคะคืออะไรวะ
ไม่รู้
คืออะไรวะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านกันแล้วนะคะ ชื่ออะไรนะมาม่ารีสอร์ท
มาม่า restaurant เขาบอกดังมากแล้วคือเพิ่งมาครั้งแรกคือร้านดูดีเลยดูแบบ authentic จริงๆที่บอกเออ
ใช่ เออดูแบบ ร้านก็แบบมันจะแบบเล็กๆหน่อยแต่ cozy cozy แต่เมื่อกี้ได้ยินแบบลูกค้าสองคนออกไปแล้วบอกอร่อยมากเลยโอเคตื่นเต้น
แล้วปกติเราเป็นคนชอบกินอาหารอะไรอย่างนี้ปะ
มิลลี่ชอบมากชอบอาหารแขกมาก
มิลลี่ชอบอาหารแขกคือนิกกี้กินบ้างแต่แบบมันแบบนานๆทีไม่ได้เป็นแบบ
คือใฝ่ฝันอยากจะไปอินเดียเลยอะพูดเลย <laughs> แล้วก็ชอบแบบ
เออมิลลี่อยากไปบ้าง
interior ของเขาบางทีมันดูแบบเหมือนแบบมี
เออ
history อะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากไปทัชมาฮาลอะไรเงี้ย
อ๋อเอออันนั้น
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบแบบว่ามีความ history มีความแบบเรื่องเล่าใดๆถูกปะ
ใช่ใช่ชอบมากที่มิลลี่เป็นคนถ้าไปต่างประเทศอะแฟนบอกจะชอบเธออย่างหนึ่งนะเธอไม่ใช่แบบคนบ้าช็อปเธอชอบแบบไปพิพิธภัณฑ์หรือว่าไปดูแบบ
เออ
historical แบบ place อะไรเงี้ย
แกล้งทำแกล้งทำไว้ผู้ชายสนใจแล้วเลย
ไม่ใช่ <laughs> ก็แย่แล้วใครจะแกล้งได้ตลอดแต่ชอบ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 มากโกจี้คร่าวๆที่อยากจะสั่งนะคะแต่เดี๋ยวค่อยเรียกพี่เขามาเพราะเดี๋ยวมัน
เออ ให้มิลลี่สั่งหมดเลยนิกกี้แบบไม่เก่งเรื่องนี้
คร่าวๆก็อยากจะกิน butter chicken นะคะน่าจะนี้ปะแล้วก็อาจจะสั่งนานแล้วก็ข้าวบิรยานี่นะคะแล้วก็อาลูโกบีไม่รู้มันพูดอะไรแต่คือร้านที่ไปกินประจำอะเขาบอกว่ามันชื่ออาลูโกบีมันจะเป็นมันกับ cauliflower ก็คืออร่อยและชอบมากมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆผัดแห้งเอยอันนี้เคยกินมันจะเผ็ดๆก็ลองกินได้นะเดี๋ยวลองกินอันนี้
อ๋อเหรอ เออลองลองลอง
แล้วก็
เราต้องเปิดใจนิดนึง
ต้องเปิดใจต้องลอง
เปิดใจ
แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งนานนานยังไงก็ต้องกินเพราะว่าเป็นคนชอบกินขนมปังอยู่แล้วแล้วก็ขนมปังอินเดียมันจะมีความแบบอร่อยอีกแบบเนาะเออ
อืม เออ
มันจะมีรสชาติ
กรอบๆใช่ค่ะ
texture ของมันใช่ไหม
tikka chicken คือชอบมาก
เออ tikka chicken อันหนึ่ง
ใช่ชอบมากต้องกินก็ประมาณนี้นะคะก็รอดูนะคะว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง
โอเค
เย้ อันนี้แน่เลยที่มัน recommend เมื่อกี้ที่เราสั่งอะ
เออคือแบบ
เขาให้เทน้ำลงไปเหรอหรืออะไรวะ
เออ
สองอย่างผสมกันแล้วก็กิน
หรอโอเคพี่เขารู้เรื่องโอเค
อ่า
จริงๆเคยกินนะแต่มันเหมือนแบบมันมีน้ำอยู่นั้นอยู่แล้วไม่เคยทำแบบ
เออ ไม่ค่อยกินอ่ะ
อ่า
แกเคยที่เราไปกินปันจับแล้วแบบมันมีไอ้ที่มาใน
แปลกดี หรอ
trolley อะเล็กๆกันมันโตอะ
อ๋อหรอทำไมจำได้ตอนนั้นกูไม่ค่อยชอบอ่ะ
แล้วมันจะแตกในปากกินแล้วนะหนึ่งสองสาม
อร่อยเหรอ
มันกรอบใช่ไหมคะแล้วมันจะมีข้างในเป็นอะไรไม่รู้อะมันฝรั่งเหรอ
อัน spice อะ
มันมี spice เป็นรส spice แต่มันจะแบบเหมือนสดชื่นนะเพราะว่าน้ำมันแบบ
อืม
เหมือนเบิร์สอะ
อืมอร่อยดีอันนี้ rate เท่าไหร่เขา7แต่เขา
เอา 7ด้วยละกัน7ด้วยละกันเราต้องเก็บคะแนนเราหน่อย
เออ เราไปถึงว่าเฉลี่ยเหรอ
มาต่อจานมึง
เออนั่นแหละแต่ก็ต้องแบบอย่าแบบไปแบบเอ้ย10 10ไม่ได้ไง
เพราะว่าอาจจะมีอะไรที่เลิศกว่านี้ปะ
สายโหดหน่อยไง
ต้องใส่โหดเออ
เออ แต่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
มันก็อร่อยแต่นิกกี้แต่แบบมิลลี่น่าจะชอบมากกว่าอะไรเนี้ย
อร่อย อาหารมาแล้วค่ะก็เยอะมากน่ากินด้วยอันนี้น่ากินมาก
มาหมดแล้วเออ เออนั้นน่ากินอันนี้ก็น่ากินน่ากินแต่นี้อันนี้ไม่แน่ใจเพราะมีไข่ไม่ชอบกินไข่
ผักก็ โอ้มินินิกกี้ไม่ชอบกินไข่ลืมบอกมินินิกกี้เป็นคนที่แบบไม่ชอบกินไข่เลย
ใช่อยากได้ขนมปังธรรมดาไอ้ naan bread ธรรมดา
ใช่อ่ะ เอาละเดี๋ยวหยิบให้
กินเลยละกันลองละ
ชิมก่อนนะคะ
ของเราเป็น garlic ปะ
นิกกี้เป็นธรรมดา
garlic นี่ชอบกิน garlic ชอบกินแบบขนมปังที่มีรสหน่อยอะ
นิกกี้ไม่ค่อยชอบกลัวปากเหม็น
ลองชิมขนมปังเฮ้ยจริงๆคนแขกเขาต้องกินกับมือนะแต่เราไม่ถนัด <laughs> ไม่สามารถอะแต่ก็ประมาณเนี้ยได้แต่เขาจะกินกันแบบอย่างนี้
อันเนี้ย
แบบย่วง
เลยอะแล้วก็เลยอย่างนี้
อันนี้อร่อยไอ้ไม่รู้มันก็จะแบบเข้มข้นแบบเครื่องเทศอะอร่อยดีเป็นแบบเหมือนเคอรี่อะ
อืม
อร่อยเลยเซอร์ไพรส์
เอาละ
เซอร์ไพรส์นะ
ก็ไม่ค่อยกินค่ะ
เออถ้าคุณไม่ค่อยกินแล้วบอกว่าอร่อยคืออร่อยนะ
ใช่อร่อยปกตินิกกี้เป็นคนทานยากด้วย
อุ้ยแต่ร้านนี้เขาน่าจะแบบแม่ครัวมันก็ดูเป็นแบบคนอินเดียแท้อะไรอย่างเงี้ยดูแบบ homey ด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
ข้าวตรงนั้นน่ะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงข้างหน้า
ข้าว
บิยานี่ป่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> พูดมั่วหมดเลย
ไม่รู้อิมิลี่สั่งลอง
ไม่ได้จ้วงไก่เราจะแบ่งกับนิกกี้
เออข้าวมีดูแบบ มี
<laughs> มัน
เต้าหู้ด้วยข้างใน
ไม่ใช่เต้าหู้มันคือชีสเว้ย
อ๋อเหรอ อ๋อมีชีสเหรอโอเคขอ
คอเดชีสมั้ง
ถ้ารู้เป็นชีสขอกินนิดเดียว
อ่ะลองดูก่อน
ไก่
อืม
ไก่อร่อย
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
แนะนำ
เกิน
อร่อย
เลยอ่ะ
คาดไหม
เกินคาด
เออนิกกี้เห็นไหมแกต้องลองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยลองอะมิลลี่อาจจะเป็นคนลองคนกินอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ
เออเป็นคนแบบกินเนาะแบบกินไม่ค่อยได้กินยาก
เป็นคนกินยากเหมือนกันนะจริงๆถ้านึกไปอะเพราะสองคน
เออ คือแบบพูดตรงๆคือไม่ใช่แบบ high maintenance อะไรแต่นี่อย่างที่บอกเป็นคนที่เป็นอาหารเป็นพิษง่ายมากแต่ความจริงที่เนี่ยอร่อยดี
อร่อยอร่อย
ก็คือเอาง่ายๆคือท้องไส้ค่อนข้างอ่อนแอ
อื มใช่คืออร่อยนะที่เนี่ยอร่อยจริง
อันนี้ถ้ามากับเพื่อนนะวันแบบง่ายๆมาเยาวราชคือแบบนี่มัน Indian town แล้วอะ
ๆอื
<laughs>
เออ
ม
ถนนเนี้ย
เพราะว่า แถวนี้มีร้านอาหารอินเดียเยอะมาก
เออ
อืมไม่เคยรู้เลยว่าแถวนี้เป็นแบบอาหารแขก
แล้วปกติทั้งสองกินรสชาติอาหารแบบไหนรสจัดรสจืดรสอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ชอบกินเค็มมากคือแม่ด่าทุกวัน
ไม่เค็ม
โซเดียมเหรอเป็นสาว MSG เหรอ
ใช่แม่ด่าทุกวัน ใช่แม่ด่าทุกวันเลยแม่บอกเฮ้ยเธอแบบต้องหยุดกินแล้วนะนิกกี้แบบแม่ทำมาหากับข้าวอะไรมาให้นิกกี้ต้องแบบเอาเกลือพริกไทยอะเติมตลอดเลยแล้วแม่ก็แบบ
ต้องใส่เกลือน้ำปลา ว่าตลอดแต่ว่าแบบไม่แคร์ชอบบอกว่าเดี๋ยวตอนแก่เคยมาสนใจ
เป็นเหมือนกันถ้ากินเค็มเปรี้ยวไม่กินหวานเลย
เออ ไม่กินหวานไม่ชอบอาหารแบบไม่ชอบอาหารที่เป็นหวาน
ติดหวาน
เออที่ติด
ไม่
อ่
หวานคือขนมห
ติดหวาน
า
วานโอเคแต่ว่าพอมาเป็นอาหารแล้วมันมาหวานแบบไม่ชอบเลยกินไม่ได้
เออมีไม่กี่วันนี้จะได้ไปร้านอาหารแล้วก็ทำหวานแล้วไม่ใช่แนวอะ
อืม
เอาง่ายๆก็คือทั้งสองเป็นคนที่กินจัดที่ไม่ติดหวานถูกไหม
ใช่กินจัดกินเผ็ดได้
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยถ้าสองคนแบบกินอะไรอย่างเงี้ยต้องมีร้านแบบในใจเยอะอะสิถูกปะเพราะว่าเมื่อกี้แบบหลังกล้องเราก็คุยกันว่าแบบว่าจริงๆแล้วทั้งสองมีร้านอาหารที่แบบในใจเยอะจริง
เยอะ
ทุกครั้งที่กินข้าวต้องคิดดีๆเลยว่าอยากกินอะไรเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ชอบกินอะไรที่ไม่อร่อยและเปลืองท้องต้องกินรู้อร่อยแล้วก็โอเคแบบชัวร์
ใช่ แต่ว่าอีมิลี่อ่ะชอบกินหลากหลายมากนิกกี้จะไม่กินหลากหลายเท่าอย่างแฟนถามเราอยากกินอะไรนิกกี้จะบอกญี่ปุ่นทุกครั้งแล้วแฟนเริ่มเอือมแล้วว่าแพง
อืมอืม
ๆก็คือกินแต่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหรอ
ใช่แล้วแฟน
แพนเอื้อมแทนเลยกินแทน
<laughs> อยากกินทุกวันเลยเลี้ยงไม่ไหวแฟนเริ่มเอือมแล้วเป็นอะไร
แต่ว่าเออเธอพอก่อนได้ไหมล่ะ
<laughs> เออพอก่อนพอก่อน
แล้วถ้ากับเพื่อนๆล่ะอย่างในแก๊งเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยส่วนมากจะ
กับเปิดอิตาเลียนมั้ง
อิตาเลียนกับเพื่อนๆอิตาเลียนเพราะมันสั่งหลากหลายได้เยอะมันแบบแล้วมันไม่
กินอะไร
อืม
แพงด้วยไง
เออมันแชร์กันได้ง่ายแบบพวกพาสต้าจานใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบ่งกันสั่งได้แบบ
อืม
พาสต้าทุกจานแบบทุกรสที่เขามีอ่ะได้อ่ะ
เราก็เป็นสายแบบว่ากินน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็จุ๊บจิ๊บจุ๊บ
อืม
อืมจุ๊บจิ๊
จิ๊บอย่างเงี้ยเหรอแล้ว
ใช่
บค่ะ
ก็ที่เหลือก็ปล่อยความอ้วนให้กับเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไอ้มินี่กินเยอะนะ
มิลลี่กินเยอะมาก
นี่กินเหมือนนกอะรำคาญ
มันชอบด่าแบบว่ากินได้หมดนี่แบบเป็นอะไรวะกูจะกินแค่นี้
สมมติมิลลี่ไปกินกับแฟนหรือไปกินกับเพื่อนก็สั่งกันเยอะมากนะคะเนี่ยแบบเฮ้ยอย่าสั่งเยอะได้ป่ะแบบคนกินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้นี่กินแต่เขาจะเป็นคนกินไม่หมดจริงๆเขาจะกินแบบเหมือนนกอะ
อืมกินน้อยก็เลยแบบไม่กล้าเป็นคนไม่สั่งเยอะเป็นคนไม่สั่งแบบ
วันนั้นเคยไปกับพี่สาวจำได้เลยไปกินปิ้งย่างกับแฟนเขานี่สั่งเนื้อจานเดียวผู้ชายคนนึงพี่สาวมิลลี่แล้วก็นิกกี้
ไม่จานเดียวสั่งสองจาน
ไปกินไม่แบบหิวอะ อะไรนี่ก็แบบเอ้ยพอแล้วป่ะพี่สาวมิลลี่กับมิลลี่มองหน้ากันแบบ ไอ้นี่แบบสองจานแบ่งกันสี่คนคือ
คือแบบไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวแต่มิลลี่จะติดนิสัยที่แบบชอบสั่งเยอะคือต้ากินไม่หมดแต่อย่างน้อยสั่งเยอะไว้ก่อนให้คนอื่นได้กินด้วยหรือว่าแบบ
ไม่ไหว
อ่าแบบแชร์ลิงกันเราจะ
รู้สึกว่า
ใช
ได้กินหลายอย่าง
แบบรู้สึกว่าแบบยังไงก็อร่อยวันเนี้ยและอิ่มอ่ะแต่นี่แบบพอกินกับเขารู้สึกแบบเราอดอยากแล้วรู้สึกว่า
ไม่แต่อีมิลลี่บางทีก็ชอบสั่งแบบคนโลภไง
ไม่มีอ่ะ
สั่งบางทีก็เหลือแบบเหลือเยอะเลยแบบกลัวอะไรเนี่ยไม่ชอบเหลือ
แล้วมีมื้อไหนแบบว่าที่ไปกินด้วยกันแล้วน่าจดจำป้าแบบว่าสั่งเยอะเกินไปจนแบบว่ารู้สึกสำนึกผิด
ไอ้ที่เราไปกินเจนอะ
อืมอืม
เจนสองคนสั่งเยอะมากเหลือเยอะมากเปลืองเงินด้วยโกรธมันมากคือ
ไม่แต่ยูกินเหมือนนกไงคือมันก็เลยเหลือเยอะอยู่ที่เราคนเดียว
เขาเรียกว่าความหิวมันครอบงำ
ใช่ความหิวเขาทำ
เออมันชอบแบบเนี้ยทุกครั้งเลยนิกกี้ไม่เป็นแบบคนแบบนั้น
ไม่แต่สุดท้ายเราก็เอากลับบ้านไปก
กลับบ้านได้
ินเออเราเอากลับบ้านได
เออ้
แล้วมีอะไรบ้างที่เขากินหมดมาเรื่องเนี้ยอีนิดหมดแน่นอน
นิกกี้ว่าญี่ปุ่น
บางทีแกก็ไม่หมดแกก็ให้คนอื่น
เออบางทีก็ไม่บอกให้แฟนกินแต่หมายถึงว่าญี่ปุ่นก็กินพยายามกินเยอะที่สุด
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบว่าวางช้อนแล้ว
เออ
เนียน
วางแล้ววางแล้วอิ่มแล้ว
สังเกตได้นะว่าอีกคนหนึ่งกินไม่หยุดแต่อีกคนหนึ่งเริ่มตีเนียนใน่การพูดแล้วก็กิน
ใช อันนี้ก็เริ่มแบบวางแล้วเริ่ม
แต่คือแบบ
พอแล้ว
นิกกี้จะมีความแบบกินน้อยแล้วก็กินซูชิก็กินไม่หมดอยู่ดีถึงชอบกินนะ
เออแล้วก็มี
แล้วอยากรู้ว่าทั้งสองอ่ะไม่กินอะไร
ไม่กินไข่เหมือนกันเลยจริงๆเราเป็นคนกินชอบกินไข่ขาวกันแต่ไม่ชอบกินไข่แดงถ้าไข่แดงสักหยดสมมติมันจะมีข้าวกล่องมาทำงานใช่ไหมมันหยดอยู่ในข้าวเพราะว่าเขาถ้าใส่มาแล้วอ่ะกูก็จะต้องยกข้าวนั้นครึ่งนึงออกถ้ามันเลอะทั้งหมดก็คือไม่กินแล้วจบ
ไม่กินไข่ เออแบบ ไม่ได้เลยอะ ไม่กินแล้ว
ไม่ชอบความค ของนั้นใช่ไหม
เออไม่เข้าใจอ่ะ
คือความชอบส่วนบุคคล
ใช่ส่วนบุคคล
ใช่ความชอบส่วนบุคคลแต่มิลลี่ไม่รู้ทำไมเป็นนิกกี้มิลลี่นะที่เหลือในบ้านกินหมดก็เลยงงหรือแม่ยัดไข่เพราะตอนเด็กเยอะ
นี่ เอออาจจะ โทษแม่ไป
เออ
คือแต่เรากินนะเรากินไข่ไงเรากินราเมงไข่ลายราเมง
เออชอบแต่ชอบแปลกนะชอบกินไข่
เพราะมันเค็มไง
ไม่แต่ไม่ต้องให้มันต้องให้มันสุกต้องไข่แดงต้องสุกจริงๆแล้วบางทีก็แกะออกอะไรเนี่ย
เออ ไข่เจียวกรอบๆอ่ะได้
เออถ้ากรอบมาไม่ได้รสชาติไข่เขาผสมอะไรมาแล้วอะ
อ่า
หรือว่าแบบ
อันนี้มันก็เวอร์แล้วกูกินได้
จริงๆกูกินไม่ได้แล้วว่าไข่ตุ๋นต้องเป็นไข่ตุ๋นญี่ปุ่นไข่ตุ๋นไทยไม่ค่อยกินไม่รู้ทำไมเพราะว่ามันมีรสไข่อยู่มันเป็นของไข่ตุ๋นญี่ปุ่นเขาจะใส่ซอสอะไรที่มันกบ
เออมีรสไข่ อืมก็แค่นี้แหละที่ไม่กินแล้วก็ออกแล้วไม่กินแบบพวกแบบเนื้อแปลกๆอะแบบกินบางทีนะแพะหรือแกะอะไรเงี้ยบ้างแต่ว่าต้องชิมก่อนเพราะถ้ากลิ่นมันแรงก็ไม่กินละแต่
อืม
เออแต่ไม่ใช่ไม่ได้เออใช่แต่ไม่ได้ว่าคนอื่นที่ชอบกินนะเพราะที่บ้านก็ชอบกินแต่เราเองแค่ไม่ชอบไม่ชิน
ถ้าบางที่เขาจะแบบทำมาดีไงเขาจะแบบไม่มีรส ใช่ไม่
มันคือความชอบส่วนบุคคล
ใช
ใช่ส่วนบุคค่ล
แล้วอยากรู้ว่านอกจากอาหารต่างๆเนี่ยอาหารไทยอาหารอะไรอย่างเงี้ยชอบเป็นแบบภาคเหนือภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยเรามีกินไหม
อืม
เออก็เมื่อก่อน
อามีชอบภาคเหนือ ชอบกินข้าวซอย
ชอบใต้ชอบกิน
อ่
เอาภาคใต้
สต
า
เหมือนกันก็ชอบ
ออะไรเนี้ย
เพราะว่ารสจัดใช่ไหม
เออใช
ใช่รสจัด
เนาะเพราะว่าหนึ่ง่รสจัด
ใช่แต่กินไม่เป็นทุกอย่างบางทีแบบบางอย่างเราเหมือนเราไม่ชินเราไม่ถนัดเลยนะ
เนาะ อ่าอ่าก็จะกินเป็นบางอย่าง
ใช่ไม่ทุกอย่างแต่ว่าอีสานไม่ค่อยได้กินเนาะเมื่อก่อนตอนเด็กกินส้มตำบ่อยมากจนตอนโตขึ้นมาเลี่ยนแล้วอ่ะไม่กินละ
เออเพราะว่า เมื่อก่อนมีพี่เลี้ยงที่คอยดูแลพวกเราเลยเราก็จะได้กินกับพี่เขาตลอด
ใช่เขาทำให้ตามไปทุกวันเลยตอนโตขึ้นมาก็ไม่ได้กินแล้วเพราะว่าเปิดแบบ
เราคงกินเยอะ
มันเลี่ยนอ่ะ
เราคงกินเยอะจนแบบพอแล้วอะ
เออพอแล้ว
กินเผื่อไปแล้ว
เออกินเผื่ออนาคตไปแล้วตอนนั้นนะคือกินตลอด
กินเผื่อไปแล้ว กินทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นอยู่กับพี่เลี้ยง
ว่าน่าจะอิ่มแล้วแหละเพราะว่าแบบว่าตอนนี้เริ่มในกันแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้คะแนนอาหารก่อนเพราะไม่ต้องบอก
มิลลี่นะ
อันนี้ไม่ได้ลองเลย
ทุกคนนะว่าที่เหลือเนี่ยยังมีทีมงานที่รอกินอยู่ไม่
ใช
ใช่
ต้องแบบว่า
่
ใช่คือมากินกับพี่ทีม
มีอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่นี่
งานแต่เราชิมให้ดูก่อน
เราไม่ได้กินเหลือนะคะอย่าตกใจไม่ได้มิลลี่ไม่ได้กินเหลือค่ะลีด้วยนิกกี้แม่
เออ อันนี้เราสั่งมาเพราะว่าทีมงานเราเยอ
พูดพูดซะดูเสียเลย
เออ
ะ
ชอบอะไรมากที่สุดอันนี้เหรอ
นิกกี้ชอบอันนี้อันนี้ก็อาจจะแบบ8-9อะไรเงี้ย
ว้าว
อันนี้อร่อยสูง
อันนี้ให้8ค่ะมิลลี่
เออ
อันนี้ก็โอเคก็ชอบแต่ว่าอยากให้มันจัดกว่านี้นิดนึง
อืม
ก็ให้สัก8ละกันค่ะเพราะมันก็อร่อยอยู่
อืม
อันนี้ก็
ไม่ได้ชิมเลย
อันนี้ชิมไปนิดนึงชอบอันนี้มากกว่าอันนี้อาจจะอันนี้9อันนี้8แล้วกัน
แต่อิ่มละ
พอดูจากแบบปริมาณก็น่าจะรู้ว่าชอบอันนั้นมากกว่า
ใช่ อธิบายยากอาหารแครอทรสมันแบบแตกต่างกันนิดหน่อยด้วย spice อะไรเนี้ยนี่เขาอาจจะใส่แบบเครื่องเทศอีกแบบหนึ่งเราชอบแบบนี้มากกว่า
เออเออ
อ่า
ส่วน
อันนี้ก็อร่อย
เออไก่อร่อยไก่อร่อย
ไก่อร่อยแต่ต้องใส่น้ำจิ้มนะแบบไม่งั้นแบบมันต้องกินกับน้ำจิ้มมันอะ
ใช่แล้วอันเนี้ยข้าวอ่ะอร่อยดีนิกกี้ว่าแต่ว่านิกกี้ชอบข้าวที่เป็นแบบสีเหลืองๆอ่ะเหลืองไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
มากกว่า
เออแล้วก็
แล้วแป้งล่ะแป้งล่ะ
แป้งชอบ garlic ค่ะไม่อกี้ลอง butter แล้วก็แบบเหมือนแบบมันเหมือนมิลลี่ว่ามันน่าจะเหมือน
ไม่ได้เดี๋ยวลองแบ่งกัน
plain อะมันไม่ค่อยได้รสอะอร่อยนะคะก็ถ้าภาพรวมแล้วมิลลี่ให้แบบอ่ะ
อืม เออ
9
โอ้
เออก็ภาพรวมก็ดีนะ
เออภาพรวมเออนิกกี้ก็คงให้แบบ9รสด้วยรสชาติอะไรเนี้ยกินได้
คือน่าแต่ที่ไม่สิเพราะว่าแบบเหมือนแบบเห็นในแบบพวกรายการอาหารมันต้องแบบ <laughs> มีหลายจุดนะคะ
เออ
มีหลายขั้นตอนต้องติ๊กหลายๆอย่างก็ต้องให้9
คน
ส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลนะเออแล้วแต่ร้านด้วยแต่ว่าอันนี้ก็อร่อยค่ะคือ9เยอะมากมิลลี่เป็นคนแบบชอบอะไรเต็ม10แบบน้อยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เออน้อยมาก
นี่เราก็ลองชิมทุกจานแล้วนะคะ คืออยากจะบอกอร่อยเลย แล้วอย่างที่เราบอกเรา rate
อร่อยแนะนำแนะนำ
สูงคือก็9เลยอะชอบมาก อร่อยแนะนำ คือปกติอย่างคนที่จะไม่เคยทานหรือว่าแบบรู้สึกว่ากลัวหรืออะไรเนี้ยความจริงให้เปิดใจอันนี้ดีเลย
ร้าน ร้านนี้คือรู้สึกว่ารสมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกพิสดารหรืออะไรมันก็คืออาหารที่
เอออาหาร
มันคืออาหารอินเดีย
อร่อยอะ อาหารอินเดียที่
อาหารอินเดียที่เรา
ถูกไหม
อร่อย
ชอบ
คือแบบรสกลมกล่อมคือแบบพอดีเลยอร่อยเลย
เอออร่อย ตอนแรกก็แบบไม่รู้ว่าจะแบบอร่อยไหมหรือไม่อร่อยอะไรเนี้ยแล้วนิกกี้จะเป็นคนที่แบบเวลาเข้าไปร้านอาหารจะมีแบบเหมือนแบบกลัวกลัวนิดหน่อยก่อนลองอะไรใหม่ๆแต่วันนี้คืออร่อยเลยชอบ
อืม ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้เห็นมิลลี่มามิลลี่นิกกี้มากินข้าวกัน
เออ เขาเรียกว่าทดลองเป็นฟู้ด
ใช่วันเราทองมา foodie
ใช่ วันนี้ทดลองเป็น foodie
เออ
เพราะความใฝ่ฝันของมิลลี่อย่างหนึ่งนะคะคือเคยอยากจะเป็นแบบ food critic นะคะแบบ critic ที่แบบเพราะเป็นคนชอบกินถ้าใครแบบติดตามมิลลี่มาก่อนหรือยังไม่เคยติดตามก็เนี่ยได้รู้เลยแล้วก็ใครที่เคยติดตามมิลลี่จะเห็นว่ามิลลี่ลง
อ่า
อืม
IG อาหารเยอะมากแล้วเป็นคนที่แบบ
ใช่
ชอบจริงๆวันนี้ก็ได้มาดูมิลลี่นิกกี้กินกันนะคะก็อยากให้ตามมากินบ้างแล้วคอมเมนต์บอกด้วยว่าอร่อยเหมือนที่มิลลี่นิกกี้ชอบเปล่า
ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ กับการที่เราเป็น foodie วันหนึ่งแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะกดไลค์ กด subscribe กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย